ใช่เอ
กังวลเราไงได้ยินเสียงเรามา
เราเดิน นี่รอยใหม่ๆเลยนะ
หันดู
มัน
หันดู
นี่พี่รสชาติ
ตกใจมันเกาะติดหลังแต่แล้วมันไม่นึกว่าจะมีทีมตามหลังใช่ใช่
นี่รอยใหม่เลย
สี่ใช่ไหม หนึ่งสองสามสี่ใช่ไหม
หนึ่งสองสามสี่
แล้วตอนนี้มันก็จะม้วนไปอยู่หลังเรา
สี่
อันนี้มันจะเกาะเรา
กลับไปแล้ว ออกไปอยู่หลังเราแล้ว
เมื่อกี้มันเกาะนักเรียน
มันตก
อันนี้พอมันเอะใจว่ามีคนตามนักเรียนอีกรอบ
รอยก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่
เนี่ยมันก็กลับไปใหม่
ได้อยู่นี่รอยหนึ่งนี่รอยที่มันมาตอนแรกนี่ มันมาปุ๊บแล้วมันม้วนกลับตรงนี้เลย
ตอนนี้ไม่หันหลังเลย
ไม่ มาตรงนี้มันอาจจะได้ยินเสียงวิทยุนักเรียนลั่น
ไอ้รอยกีบแบบไม่หันหลังเลย
มันก็เลยม้วนกลับ
ดิ้วเลยกีบอยู่
จีบแล้วน่าจะเกาะนักเรียนคืนนี้น่าจะนอนนักเรียน
มาเดินนี่รอบที่สามนี่เพิ่งเห็นรอยชัดเจนแบบนี้เลย เพิ่งเคยเห็นรอยนี่
จีบไปหน้าเรื่อย จีบยังไปหน้าอยู่
กีบยังไปหน้าครับ
แต่มันนะตอนนี้มันเกาะหลังเราแล้ว
ตอนนี้มันน่าจะตามเราแล้วตอนนี้
ตอนนี้มันตามเราคิด
รอยพี่ใหญ่ก็ชัดขึ้นเรื่อยๆ แบบ
มันรู้นะว่าเราอยู่ที่ไหนครับ
ขี้ยังขี้ไหมก็จริงแต่ มีแมงตอม พอเดินมาอีกเจออีกกองหนึ่งแมงยังไม่ขึ้นเลย <laughs> มันเจอร่องใหม่ขึ้นเรื่อยๆใหม่เรื่อยๆ
ตอนนี้เราต้องรวมกลุ่มกันไว้แล้ว
<laughs> แต่เนี่ยเป็นน่าเป็นรองเท้าพี่หมอ รองเท้ารอยรองเท้าไอ้ รอยรองเท้าไอ้ใช่ครับ
บูธกับหมอเอก
รองเท้าบูท พี่หมอใช่ครับ